ข่าวใหญ่ที่สุดในวงการวิทยาศาสตร์วันนี้คงหนีไม่พ้นการที่นักวิทยาศาสตร์เริ่มเข้าใกล้ความจริงเกี่ยวกับการค้นพบอนุภาคฮิกส์หรืออนุภาคพระเจ้า ซึ่งอนุภาคนี้คือส่วนเชื่อมโยงอนุภาคอื่นๆที่กระจัดกระจายอยู่ในจักรวาลให้เกาะกลุ่มกันจนเกิดเป็นมวลสารขึ้นมาโดยนักฟิสิกส์เชื่อว่าอนุภาคดังกล่าวจะสามารถไขความลับของจุดกำเนิดของจักรวาลได้อนุภาคฮิกส์เป็นส่วนหนึ่งของทฤษฎีที่นักฟิสิกส์เจ้าของรางวัลโนเบลอย่างปีเตอร์ฮิกส์เคยอธิบายไว้เมื่อปี2 5 0 3เกี่ยวกับส่วนประกอบของมวลสารว่าในสนามพลังงานของจักรวาลมี อนุภาคฮิกส์กระจัดก,กระจายอยู่ทั่วไปซึ่งเมื่ออนุภาคอื่นๆเคลื่อนตัวเข้ามาในสนามแห่งนี้ก็จะทำปฏิกิริยากับอนุภาคฮิกส์และอนุภาคฮิกส์ก็จะเคลื่อนตัวไปล้อมรอบกับอนุภาคอื่นๆจนเกิดเป็นมวลสารขึ้นมาและยิ่งอนุภาคอื่นๆเคลื่อนตัวมาล้อมรอบอนุภาคฮิกส์มากเท่าไหร่มวลสารก็จะยิ่งมีขนาดใหญ่มากขึ้นเท่านั้น แม้ว่าการค้นพบอนุภาคฮิกส์ในครั้งนี้จะไม่สามารถตอบคำถามทุกอย่างที่นักฟิสิกส์ต้องการรู้เกี่ยวกับจักรวาลได้แต่ดูเหมือนว่าอนุภาคฮิกส์จะเป็นส่วนเติมเต็มช่องว่างที่นักฟิสิกส์รอคอยมากกว่า50ปีเพราะก่อนหน้านั้นหากอ้างอิงตามทฤษฎีที่ผ่านมาของนักฟิสิกส์ทั้งหลายยังไม่มีทฤษฎีใด,ดที่พิสูจน์ได้ว่า อนุภาคฮิกส์มีอยู่จริงหรือไม่แต่แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานยืนยันถึงการมีอยู่ของอนุภาคฮิกส์แต่นักฟิสิกส์ส่วนใหญ่เชื่อว่าอนุภาคนี้คือส่วนประกอบสำคัญของการเกิดมวลสารซึ่งเป็นพื้นฐานของการก่อกำเนิดสรรพ,พสิ่งในจักรวาลขณะที่ลีอนเลดแมนนักฟิสิกส์เจ้าของรางวัลโนเบลอีกคนหนึ่งเคยเขียนไว้ในหนังสือของเขาเองว่า อนุภาคฮิกส์คืออนุภาคที่ไม่มีอยู่จริงเพราะยังไม่เคยมีใครค้นพบมาก่อนพร้อมกับพาดหัวหนังสือได้อย่างน่าสนใจว่าอนุภาคฮิกส์คือ God damn particle ซึ่งนี่ก็คือที่มาของชื่ออนุภาคพระเจ้าหรือ God particle นั่นเองโดยชื่อดังกล่าวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับศาสนาแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามหลังจากที่มีการค้นพบอนุภาคฮิกส์แล้วนั้นก็เกิดคำถามมากมายตามมาว่า หากนักฟิสิกส์ไม่ได้ค้นพบอนุภาคนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับมนุษยชาติคำตอบที่ผู้เชี่ยวชาญเห็นตรงกันก็นกคือหากการทดลองดังกล่าวเกิดความล้มเหลวและนักฟิสิกส์ไม่สามารถค้นพบอนุภาคฮิกส์ได้ดูจะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นกว่าการค้นพบอนุภาคนี้เสียอีกเพราะหากการทดลองไม่สำเร็จนั่นก็เท่ากับว่า จักรวาน,นี้มีความซับซ้อนเกินกว่าที่นักฟิสิกคาดการเอาไว้และนักฟิสิกทุกคนอาจต้องเปลี่ยนแนวคิดและวิธีการทดลองใหม่ทั้งหมดเพื่อทำความเข้าใจกับการก่อ,อก,กำเนิดของจักรวาลอีกครั้งทั้งนี้จุดเริ่มต้นของการค้นพบอนุภาคฮิกส์เริ่มจากที่ศูนย์วิจัยเซิร์นหรือองค์การวิจัยนิวเคลียร์ยุโรปซึ่งตั้งอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้ทำการทดลองหาจุดกำเนิดของจักรวาลมาเป็นเวลาหลายปี โดยนักฟิสิกส์ได้ติดตั้งเครื่องเร่งความเร็วอนุภาคที่มีลักษณะเป็นท่อใต้ดินซึ่งขดเป็นวงกลมยาว27กิโลเมตรซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้ใช้เครื่องดังกล่าวเร่งความเร็วโปรโตอนให้วิ่งชนกันแล้วสังเกตการแตกตัวของโปรโตอนหลังการชนกันเพื่อค้นหาอนุภาคฮิกส์นั่นเอง